อาจารย์เชษฐ์แต้มสองเรายิงจ้องเนี่ย
นกตาบอดบ่
บอบ่บอดดอกที่เรามาลองเบิ่งอาจารย์เชษฐ์ลองเบิ่ง <laughs> อู้แต้มสองแต้มสองยิงย่งแล้วครับผม สุดยอดเลยยิงย่งนี่มื้อนี้ มื้อนี้สามต่อ
สามต่ออยู่ในจักตัว
อาจารย์เชษฐ์เอามาไล่เนาะ เป็นคู่อ้างคือเป็นนั่นริวตันเนี่ย <laughs>
นี่วะ
อุ้ยตัวตัวสุดยอดเลยวะ
ดูด บอกเสียงใหญ่โววะ อืม อะไร โอ้คนเนียนไม่หมานเท่าว่ามือนี่
เรียนไม่จัดสองแต้มเลยวะอาจารย์เชษฐ์
อืม
อู้สุดยอดเลยวะ ตัวใหญ่ครับแต่ว่าเขาขาด้วยแข้งขาพี่เชษฐ์
ขาสั่นปุดๆนี้
ฮะ อู้ ไล่บังไล่บังไล่ บังไล่ได้บังไล่
นกตาบอด
โอ้ย นี่คือน้ำตะนกตาบอดเดี๋ยวอาจารย์เชษฐ์
ตานเป็นอย่างมึงกันนะ <laughs> โอเค หนียังตาบอดมาเจอนี่อีก
ปาดมาต่อถึงสมุทรปราการ
อืม
หมดกามันมาคนละหาร้อยมันสิได้นกตาบอดนี่บ่นี่
เขายิงมาพอรูปเบิ่งกันนะ
<laughs> พี่พี่ อีหลีนี่พี่ตาโกนเห็นบ่นี่พี่เบิ่งดีๆ
มันเสียงใหญ่วะ
จัก
เอาไปไว้บ่กันเนาะ
เอาไปก่อนเอาเก็บจะได้ก่อนอาจารย์เจตไปเอาไปขึ้นก่อน
อืมโอเคพี่น้อง